เองได้เลยครับพอดีผมมือเจ็บนะครับ หยิบให้ไม่ได้ไงก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ อยากช่วยครับ อยากช่วย
เออ รู้แล้ว ช่วยก็ได้
มา เริ่มจากคิดตังค์ก่อนเลยแล้วกัน
กดไงอ่ะ
นี่ก็กด โอ้ย เจ็บ
นี่แกเจ็บจริงปะเนี่ย
เจ็บจริงดิ เฮ้ยนี่คันหลังมากเลยทำให้หน่อยดิ
ใช้ขาดิ
ไม่ใช่หมา เร็วๆ
เออ ตรงไหนอ่ะ
เอ้ย ขวานิดนึง ขวา ขวาอีกนิดนึง
เฮ้ย จะหลุดตัวอยู่แล้ว
หายคันละอะ ให้แต่หิวแทนอะ ฉันต้มบะหมี่ไว้อะป้อยเลย
กินเองดิ
โอ้ย
ค่ะ รู้แล้วค่ะ ป้อนก็ได้ค่ะ
เป่าด้วยมันร้อน
เรื่องมาก
เร็วๆ
เออ พอยัง
อืม
อุตตะ เฮ้ย พี่ขอโทษ พี่เข้ามาขัดจังหวะหรือเปล่า
เออเปล่าๆพี่ มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิด
แหม น้องปิกกี้จ๊ะ พี่เห็นว่าน้องปิกกี้แมนๆอย่างเงี้ย ไม่คิดเลยนะว่าจะมีมุมมุงมิ้งแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรนะ พี่ไม่บอกใครหรอก แต่ขออัพ status เบาๆแล้วกัน
โอ๊ย เดี๋ยวพี่ ฟังหนูก่อนกลับมาก่อนค่ะ
ช่วงเกร็ดกรุ๊ปเลือด ปิกกี้ สาวกรุ๊ปบีผิดแล้วจะรีบแก้ไขทันที ดูภายนอกคนกรุ๊ปบีจะดูเป็นคนง่ายๆ ไม่ค่อยแคร์อะไร แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ตัวเองผิด หรือไปทำให้ใครเดือดร้อน ชาวกรุ๊ปบีจะรู้สึกผิดแล้วรีบแก้ไขให้ทันทีฝ้ายสาวกรุ๊ป A ชอบแก้ปัญหาอย่างถูกกฎระเบียบ ชาวกรุ๊ป A ยึดมั่นในกฎระเบียบไม่เว้นแม้แต่การแก้ปัญหา เพราะเชื่อว่าการแก้ปัญหาด้วยการผิดกฎมีแต่จะทำให้เพิ่มปัญหามากขึ้น ปิกกี้ของเราจะโดนในเก่าแกล้งอะไรบ้าง และโดนัทจะทำอย่างไรกับน้องหมาที่เจอ ต้องไปติดตาม
โดนัทหมาแกเป็นไงบ้างอะ
ก็สบายดีแก ฉันฝากพี่ที่คณะเลี้ยงไว้อ่ะ เอ้ย แก ฉันง่วงนอนแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันไปนอนก่อนนะ
โดนัททำไมแกต้องเอาผ้ามาปิดเตียงไว้ด้วยอะ
แสงมันแยงตาแก